เกษตรเกรด A สนับสนุนโดย ปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ ปุ๋ยโฟร์แมน
โอ้คุณป้อมพาผมมาที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ก็คืออำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อื ม พื้นที่มันสำปะหลังทั้งนั้นเลย
ค่ะ
สวยมากเลย
เขาปลูกเยอะที่สุดเป็นเขตเศรษฐกิจทางเกษตรกรรมที่เยอะที่สุดในเมืองไทยเลยนะคะ
อืม ครับ อ่าโคราชถือว่าเป็นเมืองมันสำปะหลังเลยทีเดียวใช่ไหมคุณป้อม
ค่ะเพราะว่ามีโรงงานรับซื้อใกล้กับแหล่งผลิตด้วยนะคะ
อืมไม่ธรรมดาถือว่ามาถูกที่ถูกทางถูกมันสำปะหลังเลยทีเดียว
ค่ะ แล้วก็เกษตรกรเกรด
อืม อืม
A ของเราก็ถูกต้องด้วย
ใครอ่ะ
พี่เขียวค่ะนัดไว้แล้ว
พี่เขียว อื
ไป
มไปไปดูกัน
ไปกัน
อยู่ไหนก็ไม่รู้ มาถูกไล่ไหมเนี่ยฮะ
มาถูกพี่เขียวคะพี่เขียวพี่เขียวอยู่ไหนคะเนี่ย
อ้าว พี่เขียวอยู่ไหน
พี่เขียว
เขียว
พี่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
โอ้ใส่เสื้อเหลืองเลยพี่เขียว
กำลังขุดมันอยู่ข้างในเลย
ขุดมันอยู่
อ่า
อ่ามาพี่เขียวเชิญตรงนี้เลยค่ะ
ครับครับครับ อ่ายืนกลางเลยนะพี่เขียว
อันนี้ยังไงดีเก็บนี่เนาะนี่ก็ได้นะ
อ่านี่จอบเอาไว้ทำไมขุดขุดมัน
พี่เขียว
ขุดมันค่ะ
โอ้ขุดได้เยอะยังเนี่ย
ก็เยอะเยอะแล้วค่ะ
เห็นว่า ร้อยกว่าไร่ตอนนี้นะ
ค่ะ
ตอนนี้ขณะนี้กำลังเก็บเลยขุดเลยต่างกับที่อื่นนะ
ค่ะค่ะคือ ก็มีมีนักวิชาการเขาก็มาแนะนำมั่งค่ะแล้วก็
อืม
อืม
คือได้เออคิดเขาแนะนำนี้เออเราก็ลองดูตามเขาเนาะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็คือเอามา
อืม
ครับ
ปรับปรุงมีใครมาแนะนำอะไรเกษตรอะไรเกษตรหมู่บ้านเขามาแนะนำวิธีการปลูกอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปรับปรุงตามไปเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
ทางที่แถบนี้นะครับอยู่ที่ตำบลสำนักตะคลออำเภอเทพารักษ์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลังเยอะมากแต่โบราณโบราณเมื่อก่อนนี้ก็เกษตรกรก็จะปลูกกันแบบตามมีตามเกิดตามความรู้ที่ท้องถิ่นมีทีนี้การที่ปลูกมานานๆปีผลผลิตมันไม่ได้ทางเราได้เข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมแนะนำให้เกษตรกรปลูก มันสำปะหลัง นะครับในวิธีการใหม่ในการปรับโครงสร้างดินหลังจากที่ปลูกมานานก็ดินก็จะมีการเสื่อมโทรมการใช้ปุ๋ยต่างนะครับก็ทำให้หน้าดินแข็งดินกระด้างแล้วก็เสื่อมสภาพในเรื่องของธาตุอาหารในดิน ทางเราก็เลยมีการเข้ามาส่งเสริมเกษตรกรรายนี้นะครับ ได้ปรับสภาพดินปรับโครงสร้างดินนะครับก่อนที่จะมีการเพาะปลูก ในแต่ละปีฤดูกาลนี้ครับก็ได้มาแนะนำให้เกษตรกรหันมาปรับปรุงดินโครงสร้างดินในทางกายภาพและฟิสิกส์ของดินในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือสารซูเปอร์เทอร์โบของทางบริษัท ก็อย่างที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพดินนะครับรอยแตกของดินรูพรุนของดิน แล้วก็ปริมาณการเกิดการงอกนะครับต้นมันก็สวย หัวมันก็สวยเปอร์เซ็นต์แป้งดี ฝากถึงเกษตรกรที่มีการเพาะปลูกมันสำปะหลังนะครับ เรื่องการคัดสรรต้นพันธุ์การดูแลแปลงกำจัดวัชพืชและก็การใส่ปุ๋ยคิดถึงเรื่องการวางแผนที่ดีคัดเลือกสิ่งที่มีประโยชน์ต่อพื้นที่ของเราเพราะว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองครับผม
ผลผลิตที่ออกมามากกว่าเดิมไหม
มากกว่าค่ะ
มากกว่าเดิม
หัวโตเปอร์เซ็นต์ดี
โอ้
ค่ะ
อืม
ถ้าอย่างนี้หัวโตเปอร์เซ็นต์ดีอย่างนี้แสดงว่ารายได้ต้องงามด้วยเป็นที่น่าพอใจไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็พอใจอยู่ค่ะ
พี่เขียวมีความสุขภายในครอบครัวเพิ่มขึ้นไหมหลังจากที่ผลผลิตดีขึ้นนะคะ
ค่ะก็ดีค่ะคุยอะไรกันก็เออโอเคเนาะมันลงตัวมันตามที่คาดไว้อะไรอะค่ะ
ใช่ ครับ
ค่ะ
โอ้โหครูป้อมสุดยอดเลยนะฮะพี่เขียวเราเนี่ย
ค่ะ
นะเป็นเกษตรเกรด A ตัวอย่างท่านหนึ่งที่น่ายกย่องชมเชยอย่างยิ่งเลยทีเดียว
ค่ะเป็นเกษตรกรที่
อ่า อืม
ที่รายการของเราคัดมาเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างกับคุณผู้ชมในเรื่องของการปรับปรุงพื้นที่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์แล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการลดต้นทุนด้วยนะคะ
อืมแต่น่าเสียดายเหลือเกินครับเวลาของเราหมดลงอีกแล้วคุณป้อม
ค่ะ
แล้วพบกันในสัปดาห์หน้าครับคุณป้อม
สัปดาห์หน้าเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเราจะร่วมนำคุณค่าสู่เกษตรกรท่านใดกรุณาติดตามชมค่ะ
ในรายการเกษ
เกษตรเกรดเอ
ตรเกรดเอ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เกษตรเกรด A.